สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fuji Pipaksa นะคะ และวันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลการสอบเข้าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งสองหลักสูตรด้วยกันก็คือหลักสูตรภาคปกตินะคะ แล้วก็หลักสูตรนานาชาติที่ llb นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ จากกลุ่มกิจกรรมทูตรพีทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซีนะคะ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสอง เรียนอยู่ที่รังสิตค่ะ
สวัสดีค่ะ นาเดียนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นปีสองนะคะ เรียนที่ llb หรือว่า Business Law ของเรานั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่ายกเลิกการใช้คะแนนวิชาเฉพาะแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้คะแนนรูปแบบอื่นแทน เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลกับน้องซีกันเลยค่ะ
ในส่วนของเกณฑ์การรับสมัครของคณะนิติศาสตร์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรามีทั้งหมด สาม รอบด้วยกัน นั่นก็คือรอบ portfolio รอบ quota แล้วก็รอบ admission ค่ะ ซึ่งรอบ portfolio เนี่ยก็จะเป็นโครงการนักศึกษาผู้มีความสามารถดีเด่นทางด้านกีฬา รอบ quota ค่ะ ก็จะแยกย่อยออกไปอีกเป็น เจ็ด โครงการด้วยกัน ซึ่งแต่ละโครงการนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสำหรับน้องๆสายนักกีฬา สายกิจกรรม หรือว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นสายเรียนค่ะ ก็จะมีโครงการต่างๆ ให้น้องๆได้เลือกมากมายเลยค่ะ ซึ่งก็สามารถติดตามเกณฑ์ต่างๆ ได้ทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลย และต่อมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของรอบ admission ค่ะ ซึ่ง admission เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ค่ะพี่ฟูจิ
ค่ะ
เราได้มีการยกเลิกวิชาเฉพาะแล้วตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป
dek68 เป็นต้นไปนะคะ เกณฑ์การคัดเลือกศูนย์รังสิตและศูนย์ลำปางใช้เกณฑ์เดียวกันเลยก็คือจะใช้ทั้งหมด ห้า คะแนนนะคะ มี TGAT ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ A Level สังคมไทยอังกฤษอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นคะแนน A Level เลือกวิชาใดวิชาหนึ่งจาก เจ็ด วิชานะคะ จะมีคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งประยุกต์สอง ส่วนภาษาจะมีให้เลือก ห้า ภาษาเลย คือฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น เกาหลี และจีนค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะครบทั้ง สาม รอบแล้วของเกณฑ์การรับสมัครหลักสูตรภาคภาษาไทยใช่ไหมคะ เวลาเราไปในแนวการศึกษาน้องๆจะมีคำถามเข้ามา นั่นก็คือโครงการนักศึกษาผู้มีความสามารถดีเด่นทางด้านกีฬา ได้ไปปรากฏอยู่ทั้งในรอบของ portfolio และรอบ quota เลย ในส่วนของรอบ portfolio นะคะ ก็จะรับเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นในรอบของ quota เนี่ยก็จะรับจังหวัดระดับภูมิภาคไปจนถึงระดับทีมชาติค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นรอบทั้งหมดของการสอบเข้าคณะนิติศาสตร์ในหลักสูตรปกตินะคะ หรือว่าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกันตามที่น้องซีได้บอกไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหลักสูตรนานาชาติ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษอะไรบ้างคะน้องนาเดีย
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เป็นคณะ llb ของเราเป็น International Program นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมี เกณฑ์การรับสมัครที่ไม่เหมือนกับหลักสูตรภาคไทยนั่นเอง ก่อนอื่นที่เราจะสอบอินเตอร์นะคะ ก็เราก็ต้องมีการรู้ก่อนว่าเบื้องต้นค่ะพี่ฟูจิ เราจะต้องมีคะแนนอะไรบ้างนะคะ
อ่า
หลักๆเนี่ยต้องมีถึงสองคะแนนค่ะพี่ฟูจิ
ค่ะ
หมายถึงสองข้อสอบนะคะไม่ใช่สองคะแนน
อ๋อไม่ใช่สองคะแนน
ข้อสอบแรกนะคะก็คือเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเลือกได้หนึ่งนะคะจากในข้อสอบทั้งหมดก็จะมีทั้ง TU-GET ค่ะพี่ฟูจิ ซึ่งจะมีทั้ง paper base นะคะ แล้วก็ computer base แล้วก็มีข้อสอบ ไอ เอล ที เอส แล้วก็อีกคะแนนหนึ่งนะคะ ก็คือคะแนน SAT หรือข้อสอบ จี แซท นั่นเอง เชื่อว่าถ้าใครที่จะสอบอินเตอร์นะคะ ก็อาจจะคุ้นๆกับข้อสอบนี้ เพราะว่าก็มีคนพูดเยอะค่ะเป็นข้อสอบที่ง่ายมากค่ะพี่ฟูจิ
<laughs> ยังไงคะความเป็นจริง
ง่ายชนิดที่ อุ๊ย อ่านมาไม่ตรงเล
<laughs>
ย <laughs> ก็ไม่นะคะล้อเล่นก็ถ้าเราเตรียมตัวมาก็ยังไงก็ออกข้อสอบมาแน่นอนค่ะ ทีนี้ค่ะ การสอบเข้า llb ของเรามีทั้งหมด สาม รอบเหมือนภาคปกติเลยนะคะ โดยรอบแรกที่เราจะเรียกว่ารอบ portfolio เมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมคะว่ามี สอง คะแนน ถ้าเรามี สอง คะแนนตรงนี้ครบเนี่ย ก็ยื่นรอบแรกได้เลยค่ะพี่ฟูจิ
อ่า
ใช่ซึ่งถ้าเป็นคะแนนภาษาอังกฤษนะคะเอ่อ TU-GET ค่ะ ทั้ง Paper Base ก็จะเป็น ห้าร้อย คะแนน
ค่ะ
Computer Base นะคะ หกสิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ ไอ เอล ที เอส อีก หก ค่ะ ซึ่งนะคะส่วนตัวแล้วค่ะพี่ฟูจิเราเองก็ใช้ TU-GET นะคะในการยื่น เพราะว่าเราเนี่ยจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้ว TU-GET เนี่ยเป็นข้อสอบที่ออกโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราด้วย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยสอบข้อสอบนี้แล้วกัน และที่สำคัญค่ะพี่ฟูจิราคาของเขาก็ย่อมเยาด้วยนะคะด้วยความที่
อ่าจริงจริง
เราเป็นนักเรียนนะคะ ก็สอบได้หลายหลายรอบด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีสอบทุกเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะได้คะแนนที่ดีที่สุดเนี่ยก็สอบได้อีกเช่นกันค่ะ
อืม
แล้วก็ข้อสอบ SAT นะคะ ก็จะเป็นคะแนนรวมนะคะ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ โดยที่มีหลักเกณฑ์ว่าภาษาอังกฤษนะคะ ต้องได้อย่างน้อย ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ ที่ track ที่สองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนรุ่นเรานะคะ จะมี track สองแค่ครั้งเดียวนะคะก็คือมีคะแนนภาษาอังกฤษอย่างที่บอก
อืม
TU-GET หรือ ไอ เอล ที เอส นะคะ แล้วก็อีกข้อสอบหนึ่งที่เรียกว่าข้อสอบวิชาเฉพาะนะคะ ก็คือข้อสอบ ที ยู at Law นั่นเองค่ะ ซึ่ง ที ยู at Law ของเรามีถึง สาม part นะคะ มีทั้ง reading logic นะคะ แล้วก็ essay หรือว่าการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งฟังแล้วอาจจะแบบอุ๊ยกลัว กลัวมากข้อสอบยากเกิน บอกจริงๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่ TU-GET มานะคะ ข้อสอบของ ที ยู at Law ใน reading เนี่ยก็ทำได้ เพราะว่าข้อสอบไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นค่ะพี่ฟูจิ แล้วก็มีในเรื่องของ logic นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเขียนเรียงความ บางคนอาจจะกลัวการเขียนเรียงความว่าไม่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษขนาดนั้น grammar ก็ไม่ค่อยแม่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ในตอนนั้นที่สอบเข้าเนี่ย เราก็ไม่ได้grammar แม่นขนาดนั้นเอาค่ะพี่ฟูจิแบบว่าเราก็เน้นเหตุผลของเรา โจทย์ถามอะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไร เราแค่พยายามเขียนเหตุผลของเราออกมา แล้วก็แสดงจุดยืนของเราค่ะ ว่าเรามีความคิดเห็นยังไงกันแน่ เท่านี้นะคะ อาจารย์ก็รับฟังความคิดเห็นอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกในรุ่นเรานะคะ มีการสอบแค่รอบเดียว แต่ค่ะแต่ ในรุ่นนี้นะคะ เราเพิ่ม track ที่ สอง อีกรอบหนึ่งนะคะ จะเรียกว่า track สองจุดสอง นั่นเองค่ะพี่ฟูจิ
อ่า
ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามี สอง คะแนนอย่างที่บอกไปแล้ว คะแนนภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คะแนนเอ่อ SAT หรือว่า GSAT นั่นเองนะคะ ก็เอามายื่นในรอบนี้ได้อีกเช่นกัน ก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะ เผื่อใครรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าสอบ T U at Law จะทำได้ไหมก็สอบ
อืม
SAT ยื่นด้วยเลยก็ได้ค่ะ
ก็คือว่าถ้าของธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ วิชาเฉพาะจะไม่มีแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นของทาง แอล บี ก็คือ ทียู
ยังมีอยู่
at Law ยังมีอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกรอบสุดท้ายค่ะพี่ฟูจิ track ที่ สาม ก็ยังเหมือนกันนะคะ ยังใช้ สอง คะแนนหลักอย่างที่บอกไป แล้วก็ยื่นในรอบนี้ได้ ก็มีการยื่นแบบตลอดเลยนะคะ ในทุกๆรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจคณะ llb ของเราก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ช่องทางข้างล่างเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ เนื่องจากวิธีการเตรียมตัวสอบเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เตรียมวิชาเฉพาะแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาถามน้องซีกันดีกว่าค่ะว่าน้องซีเข้ามาในรอบไหนแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ
ในส่วนของตัวเรานะคะก็จะเข้ามาในรอบของคะแนน A level ค่ะ ประกอบกับ TGAT หนึ่ง TGAT สอง ในส่วนของ TGAT หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น part ภาษาอังกฤษ ซึ่งปีเราเนี่ยเป็นปีแรกที่มีการใช้ข้อสอบ TGAT เพราะฉะนั้นเนี่ย่
ใช
ข้อสอบค่อนข้างที่จะใหม่มาก สิ่งที่เราทำก็เลยจะเป็นการดู YouTube เนาะเรียนพวก grammar หรือว่าการทำข้อสอบ reading part ภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ไปทำเป็น mock exam ที่เราสามารถหาได้ใน Twitter เลย ซึ่งก็น้องๆสามารถ search ได้เลยว่า hashtag dek68 mock exam อะไรพวกนี้เราก็จะเจอเป็น mock exam วิชาต่างๆ ค่ะสำหรับเราเราคิดว่า mock exam เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยเราได้ดีมากๆ เพราะว่ามันมีข้อสอบหลายชุด แล้วน้องๆก็สามารถเลือกจับเวลาทำข้อสอบได้ค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็น TGAT สอง ซึ่ง TGAT สองเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราค่ะ เวลาเราไปร้านหนังสือก็จะมีหนังสือข้อสอบ TGAT สอง ซึ่งมีหลายเล่มมากๆ เราก็กวาดซื้อทุกเล่มในร้านมาเลย
อ
แล้วก็มานั่งทำซึ่งข้อไหนที่เราทำไม่ได้เนี่ย
ืม
เราก็สามารถดู YouTube สำหรับ part ที่เราไม่เข้าใจได้สำหรับเราคือเราดูทุกคลิปที่มีใน YouTube มันก็จะมีหลายช่อง ซึ่งก็จะมีแนวทางการทำข้อสอบที่หลากหลายกันไป น้องๆ ก็สามารถเลือกแนวทางที่
เหมาะกับตัวเองได้เลยใช่
คิดว่าตัวเองใช่ใช่ของ A level ภาษาเยอรมันเราต้องบอกก่อนว่าเราเป็นเด็กวิทย์คณิตที่ใช้คะแนนเยอรมันเข้ามา
ค่ะ
เราถามว่าเรามีความรู้ทางเยอรมันไหม ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่มี แต่สิ่งที่เราทำค่ะทุกคน เราพยายามทำคะแนนของ TGAT หนึ่งและ TGAT สองเนี่ยให้เยอะมากๆเข้าไว้ คนอื่นๆนะคะ ที่แบบว่าสนใจจะสอบภาษาที่สามเนาะ สามารถใช้วิธีแบบเราได้ก็คือทำคะแนนให้ดีๆเข้าไว้ค่ะ แล้วเราเชื่อว่าคะแนนเนี่ยมันจะเยอะมากพอที่จะดึงเราให้คะแนนเฉลี่ยรวมของเราเยอะแน่นอนค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นทริคดีๆจากการใช้คะแนน A level แล้วก็คะแนน TGAT ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะก็คือว่าใครที่อาจจะไม่ถนัดภาษาหรือว่าอยากสอบภาษาก็สอบได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะโอเคค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการเตรียมตัวสำหรับการสอบของน้องนาเดียบ้างดีกว่าว่านาเดียเข้ามาในรอบไหนคะของ
ใช่
llb
เข้ามาใน track ที่ สอง ค่ะ ก็คือใช้ คะแนนของ TU-GET Paper Base นะคะ แล้วก็คะแนน T U at Law ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปสอบอวิชาเฉพาะของเขานะคะ แต่ว่าอยากจะพูดถึงการเตรียมตัวสอบ TU-GET มากเลยค่ะพี่
ได้ค่ะ
คือพกหนังสือมาด้วยเลย
โอ้โห วันนี้มาแจกนะคะเนี่ย
เอ่อก็ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ รอรอติดตามนะจะแจกยังไง
เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ไปดูกันเลยว่านาเดียเตรียมตัวกันยังไงบ้างค่ะ
โอเค แต่ขอเกริ่นก่อนนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราเข้ามาใน track ที่สอง TU-GET ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสอบวิชาเฉพาะ แล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการสอบ SAT ไว้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคือใน
อืม
track ที่สองเนี่ยเขาในปีของเราเนี่ยไม่ได้มีการยื่น
ค่ะ
SAT ค่ะ
อ่า
track ที่สอง ก็เลยคิดว่าเออเราเคยเตรียมตัวสอบมาแล้วก็เลยเอามาด้วยละกัน ทีนี้ขอเริ่มที่ TU-GET ก่อนนะคะ ซึ่งเราสอบ TU-GET เนี่ยเป็น paper base ก็ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยไม่รู้ว่าข้อสอบมันเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เราจะไม่ค่อยเห็นมีการลงข้อสอบเก่า
ค่ะ อืม
ก็ลองซื้อหนังสือมาดูคร่าวๆได้นะคะ ว่าข้อสอบเป็นประมาณไหน ซึ่งตัวเราเองนะคะ ก็จะใช้สองเล่มนี้ค่ะพี่สุจินี่สองเล่มนี้เลยก็คือเล่มแรกตรงนี้นะคะเขาก็จะเหมือนแบบบอก
อื ม
detail ว่าข้อสอบข้างในเป็นยังไง แล้วก็คำศัพท์คร่าวๆเป็นยังไงเหมือนแบบ ให้เราเห็นภาพว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออ่านแล้วเข้าใจมาก แล้วก็แบบได้รู้ว่าเออถ้า
อืม
reading เนี่ยตอนแรกเราจินตนาการว่าเฮ้ยข้อสอบ TU-GET reading ต้องแบบยาวหรือว่ายากแน่ๆเลย พอเราได้เห็นภาพว่าอ๋อเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ เราก็จะได้เตรียมตัวได้อะพอเราแบบเตรียมตัวเห็นแนวข้อสอบคร่าวๆเสร็จแล้วในแต่ละ part อะค่ะ ก็มาเตรียมตัวแบบข้อสอบเต็มเลยแบบว่าทำจับเวลาบ้างหรือไม่จับเวลาบ้าง
อืม
ก็คือพอทำแล้วเฉลยเขาก็แบบรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยถามว่าเราเรียนพิเศษไหมก็เรียนพิเศษนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเราแบบมันไม่ใช่แบบ
อืม
way ของเราอะไรเงี้ยคิดว่าทำหนังแบบอยู่กับตัวเองดีกว่า ก็เลยแบบซื้อหนังสือมานั่งทำหรือว่าข้อไหนไม่รู้ก็เปิด YouTube ดูได้ว่าแนวหลัก grammar นี้คืออะไร หรือว่าถามอาจารย์ที่โรงเรียนถือว่าเป็นหนังสือที่แบบก็แนะนำแล้วก็ดีจริงๆค่ะพี่ฟูจิ พอเราทำ reading ของ TU-GET ได้เนี่ยยังไงในข้อสอบ T U at Law เราก็จะทำได้อีกเช่นกัน เพราะว่าแนวคล้ายๆกันเลยค่ะใช่
อ่า
และต่อมาก็เป็นข้อสอบ SAT หรือ SAT นั่นเองนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าต้องพูดจากประสบการณ์ละกัน เพราะว่าตอนรุ่นเราอะค่ะยังเป็นแบบ paper base อยู่
อืม
แต่ว่าในรุ่นนี้เขาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวข้อสอบก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่านี่ก็เคยสอบดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ไปรอบหนึ่งรู้สึกว่าที่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือภาษาอังกฤษก็จะสั้นลง ส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยก็แนวยังเป็นแบบแบบเดิม
อืม
แต่เพียงแค่ว่าจำนวนข้อก็จะแบบเหมือนเราแข่งกับเวลามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็น paper base เลย
ใช่ เพียงแค่ว่าอังกฤษก็จะพูดถ้าพูดในมุมมองหนูนะคะ รู้สึกว่าเขาพยายามให้มันง่ายลง เพราะว่าข้อสอบเก่าเนี่ยมันจะเยอะถ้าเราเห็น
อืม
paper base แบบเป็นหน้าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนที่เราเตรียมตัวเนี่ยก็คือใช้แนวข้อสอบ SAT ในเล่มนี้เช่นกันนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยใช่ ซึ่งถามว่าในตอนนี้แนะนำขนาดไหนแบบประสบการณ์ คณิตศาสตร์เนี่ยเราโอเคมาก เพราะว่าเหมือนกับข้อสอบแบบแนวข้อสอบจริงเลย เพราะว่าแบบคือคณิตศาสตร์อะค่ะมันก็ออกแบบโจทย์เดิมๆสูตรเดิมๆให้เรารู้อยู่แล้วว่ามันออกประมาณนี้
อืม
ส่วนภาษาอังกฤษอะค่ะ ถึงแม้ว่าข้อสอบใหม่มันจะสั้นลง แต่ระดับคำศัพท์หรือว่า grammar ที่เราต้องรู้อะมันยังคงเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยในตอนนี้หนังสือที่เป็นแนว ดิจิตอล SAT เนี่ยอาจจะยังไม่เยอะมาก เราอาจจะซื้อหนังสือหรือว่าหาหนังสือที่เป็นแนว paper base มาลองทำด้วยเพื่อแบบสะสมคลังคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยเรารู้สึกว่าก็ดีมากอีกเช่นกัน แล้วก็ฝึกการจับใจความด้วยค่ะ ก็แบบว่าดูข้างในอะไรเงี้ยนะคะก็จะจะดูเครียดๆแต่ว่าจริงๆเราสนุกมากนะคะทำมาสนุกมากสนุกมากจริงนะคะแล้วเฉลยก็คือละเอียด detail ดีมากๆอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการจะสอบเข้า llb ของเรานะคะ ก็สามารถใช้ทางเลือกที่แบบเราเสนอในจากประสบการณ์เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งอีกได้เช่นกัน หรือว่าถ้าบางคนรู้สึกว่าเอ้ยเราเรียนเองไม่รู้เรื่องก็อาจจะมีเว็บไซต์ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็น Khan Academy นะคะ ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักก็เปิดเข้าไปเป็นเว็บฟรีนะคะ ที่เราสามารถจะเรียนรู้ทีละเรื่องคณิตศาสตร์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องได้ หรือภาษาอังกฤษด้วยเช่นกัน พอเราพร้อมแล้วนะก็สามารถทำโจทย์รวมได้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวลิงก์ที่น้องนาเดียบอกเดี๋ยวน้องนาเดียก็จะมาแชร์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะ ก็สามารถไปคลิกแล้วก็ไปฝึกลองทำกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเตรียมตัวสอบนะคะ รวมถึงรอบการสอบเข้าต่างๆนะคะ ที่จะสามารถเข้ามาเป็นนักศึกษาของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งของภาคปกติศูนย์รังสิตนะคะ แล้วก็ที่ llb หรือว่านานาชาติที่ท่าพระจันทร์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกับน้องๆ dek68 เป็นต้นไปกันดีกว่ารวมถึงน้องๆ หลายๆ คนที่กำลังจะสอบเข้ามาในคณะนิติศาสตร์นะคะ รวมถึงทุกๆ คณะเลยนะคะ เพราะว่าเออมันก็ค่อนข้างเป็นข่าวที่ช็อกโลกอยู่เนอะแบบว่าคณะนิติศาสตร์ของเราเปลี่ยนรูปแบบการสอบไปแล้วก็เริ่มที่น้องๆทูตรพีก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ใช่
สำหรับเราค่ะ เราก็หวังว่าคำแนะนำของเราค่ะ จะเป็นเอ่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คน เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เตรียมตัวช้า ใช้เวลาเตรียมตัวไม่นาน ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะแล้วก็มีความพยายามเนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆตั้งใจค่ะ
ใครที่รู้สึกเหนื่อยหรือหมดไฟในตอนนี้นะคะ หวังว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เพิ่มไฟลุกขึ้นมาว่าอยากจะเข้าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือคณะอื่นๆอีกเช่นกันนะคะ ตอนเห็นข่าวก็แบบตกใจอีกเหมือนกันว่ามีการยกเลิกวิชาเฉพาะแต่
อืม
llb ไม่ได้ยกเลิกนะคะอ้าว
อ้า ว
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหมดกำลังใจหรือว่าหมดไฟในตอนนี้นะคะ ก็อยากจะบอกคำเดียวเลยค่ะว่าต้องสู้ๆนะคะ เราท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ เริ่มใหม่เราพักก่อนได้นะคะ มันไม่ได้ใช่เรื่องผิดอะไรเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าในช่วงสอบเราตื่นเต้นนะคะ หรือว่าสติแตกอะไรขึ้นมานะคะ ขอแค่คิดว่าวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดที่นี่ที่ใหม่เฉยๆนะคะ
อืม
แล้วก็แล้วมาเจอกันในรั้วธรรมศาสตร์นะคะ
ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสอบเข้าคณะนิติศาสตร์ก็สามารถทักไปหาทูตรพีได้ เดี๋ยวให้น้องๆทูตรพีนะคะ ฝากคอนแทคไว้หน่อยดีกว่า
ค่ะในส่วนของช่องทางต่างๆนะคะ อย่างเช่น Instagram เนาะก็จะใช้ชื่อว่า Rapi Ambassador TikTok Rapi Ambassador แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ทูตรพีแห่งคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะ llb ของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี llb ธรรมศาสตร์นะคะ
มาตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ที่เราบอกไว้ว่าเราจะมาแจกหนังสือกันนะคะ ตามที่น้องนาเดียได้แนะนำไปเลยนะคะว่า สาม เล่มนี้ก็คือสามารถเอาอยู่ได้สำหรับการใช้คะแนน TU-GET นะคะ แล้วก็คะแนน SAT นั่นเอง เดี๋ยวเราจะแจกทั้งหมด สาม เล่มเลยนะคะสำหรับน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นั่นเองนะคะ เล่มแรกนะคะจะเป็นเล่มนี้เลยนะคะ จะเป็นหนังสือเตรียมสอบ TU-GET นะคะ เป็นฉบับเจาะโจทย์เฉลยลึกนั่นเอง
เราจะพาทุกคนเข้าไปดูในหนังสือนะคะเผื่อจะตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้น หนังสือเตรียมสอบ TU-GET เล่มส้มนี้นะคะ จะมีครบ สอง รูปแบบเลยก็คือ Paper Based และ Computer Based นะคะ Paper Based จะมี part Grammar Structure Vocab แล้วก็ Reading Computer Based จะมีครบทั้งหมด สี่ ทักษะเลยก็คือฟังพูดอ่านเขียน ในเล่มเนี่ยเขาจะมีแนวข้อสอบเสมือนจริง แนวข้อสอบล่าสุด แล้วก็มี mini test แบบออนไลน์ด้วยนะคะ สิ่งที่เราประทับใจมากๆเลยก็คือเขาจะมีเทคนิคการทำข้อสอบ TU-GET มีสรุปย่อกลับมาทวนได้ง่ายขึ้นพร้อมทั้งเฉลยที่อธิบายละเอียดมากๆ แบบว่า choice นี้ถูกผิดเพราะอะไรนะคะ แล้วทำเสร็จก็สามารถประเมินตัวเองเพื่อที่จะไปลงสนามจริงได้เลยค่ะ
และเล่มที่สองนะคะ บอกได้เลยว่าตะลุยโจทย์ค่อนข้างเยอะมากๆ
หนังสือตะลุยข้อสอบ TU-GET เล่มนี้นะคะ เขาจะมีข้อสอบเสมือนจริงที่เยอะมากๆ บอกได้เลยว่ายิ่งฝึกทำก็ยิ่งแม่นนะคะ และที่ชอบมากๆเลยก็คือเขาจะมีเฉลยที่ละเอียดมาก คนที่ต้องค่อยๆทำความเข้าใจแบบเราก็คือ love เลย
และเล่มสุดท้ายค่ะ
อ่ะและเล่มสุดท้ายนะคะ ที่บอกได้เลยว่าข้อเห็นแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าข้อสอบเยอะมากน้องๆทุกคนสามารถไปฝึกทำกันแบบเทอมหนึ่งจะหมดไหม
หมดอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันทำเพลินมากๆนะคะเล่มนี้นะคะจะเป็นข้อสอบ
ใช่ค่ะ
SAT นะคะ หนึ่งพันหนึ่ง ข้อนั่นเอง
หนังสือ SAT เล่มนี้นะคะ เขาจะครอบคลุมทุกหัวข้อในการสอบเลยทั้ง reading writing math แล้วก็ essay เขาจะรวมข้อสอบ SAT ดั้งเดิม อิงข้อสอบ SAT ของจริง แล้วก็ประยุกต์ใช้กับ Digital SAT ได้ด้วยนะคะ จึงมาและที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเฉลยนอกจากจะอธิบายละเอียดทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ยังมีแปลภาษาไทยให้ด้วย แล้วก็สอนวิธีการตอบข้อสอบแบบง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพในการทำข้อสอบ SAT อย่างมากเลยนะคะ ใครสนใจหนังสือทั้ง สาม เล่มและอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะลองซื้อมาทำนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะดูได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกิจกรรมการร่วมสนุกของเรานะคะ ก็คือจะเป็นการให้ทุกๆคนนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ว่าอยากได้หนังสือเล่มไหนนะคะ แล้วก็เพราะอะไรถึงอยากได้เล่มนั้นนะคะ และเราจะสุ่มผู้โชคดีนะคะ แล้วก็จะแจกหนังสือไปให้ทุกๆคนค่ะ
เฮ้ยได้ยินชื่อกิจกรรมขนาดนี้แล้ว รีบคอมเมนต์เลย
<laughs> ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง หรือว่าจะติดต่อไปทางแฟนเพจ ทู พี ได้ทั้ง ไอ จี แล้วก็ช่องทางตามที่น้องๆได้บอกไว้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
มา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 